สาธุเทวดาปรุงไงเนี่ย สวัสดีปีใหม่ทุกคนโกนเจ้า ลูกหลาน บรรยายยามา อัน ดูแลเป็นที่พึ่งของ ลูกของหลาน ที่ให้บุญกุศล เรื่องบุญกุศล คนเฮาเกิดมา พึ่งบุญกุศลพึ่ง บุญกุศลศีลห้ากันใครๆมีศีลห้ามันก็มีความสุข ระมัดระวัง หนักเอาเบาสู้ ครอบอันคนรอบคอบฟังพ่อฟังแม่เด้อลูกเต่า เกินพ่อคนแม่นั่นเขาว่าคนบ่ดี คนนั้นฟังพ่อฟังแม่เป็นคนดีให้เป็นคนดีของพ่อของแม่ตลอดไป ขอให้ยุยันขวัญยืนขอให้อันคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง คืออันใดใดคือความปรารถนาเลี่ยนก็ให้ใดคือความปรารถนาเหตุอันใดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ให้ได้คือความปรารถนาทั้งวัดทั้งแม่ทั้งลูกทั้งทุกคน จึงไหนให้เป็น ประกอบเป็นคนดี เป็นสุขเป็นสบายตลอดไปไม่ว่า คืออันใดให้เจริญเจริญไปทั้งหน้าบ่ว่าแต่ลูกว่าแต่พ่อว่าแต่แม่ให้อยู่กับ แผ่นดินอยู่กับอัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครอง ให้อายุยันควันยืนตลอดปลอดภัย ก็ให้คุณพระคุณเจ้าดูแล ลูกลูกหลานหลานหมดสุคน ให้ไปตลอดปลอดภัยให้สม่ำเสมอ คิดอันใดก็ได้คือความปรารถนาคิดอันใดอันใดตามใจสมัครตามใจปรารถนา เฮียนใครได้คือความปรารถนา บ่ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายแต่ จิตใจมันต้องมีศีล จารย์สิรินี่แม่พ่อนี่มาแต่ใดนี่ ก็มาแต่ศีลเกิดมาไปอยู่กับศีล ออกมา ทำกิจการ ทำมาหากินประกอบอาชีพ โดยพิจริต บ่มี ที่จะไปคดโกงไผ ความเจริญมันก็มีต่อไป ความดีมันก็เจริญเจริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทวดาก็ต้องซอยคนดี มาแต่ศีลมาแต่ธรรมนั่นล่ะเกิดมาจากศีลจากธรรมล่ะคนเฮามันจังจะมีความสุข มีความสุขพวกมารทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บก็ บ่คอยเป็นบ่คอยอันนี้ต้องเทวดาซอยปกปักรักษาอยู่ดีมีแห่งทุกคนล่ะ สาธุ